โดนด่าทางแชทผิดแค่ไหนครับ เอาผิดยังไงได้บ้าง ใครหลงเข้ามาชมคลิปนี้คลิปแรกก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ก็จะขอเกี่ยวกับเรื่องการด่าการอะไรกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้นะครับเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวค่อนข้างมากนะครับ ด้วยว่าปัจจุบันนะครับมันมีโลกโซเชียลอะไรต่างๆ เข้ามาในชีวิตประจำวันเรากันมากมายเหลือเกิน แต่ว่าหลายๆคนนะครับ ก็ไม่ทราบมาก่อนว่าการโพสต์ด่าการด่ากันทางแชทพวกนี้มันจะมีความผิดอะไรกันบ้าง ซึ่งถ้าการโพสต์ด่าเปิดเป็นสาธารณะแบบนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับผมทำไว้หลายคลิปนะครับว่ามันชัดเจนว่ามีการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา แต่ปัญหาณวันนี้ของเราก็คือ ถ้าเกิดคู่กรณีทักมาด่าเราทางแชทแบบนี้นะครับ มันผิดแค่ไหนผิดยังไงบ้างเดี๋ยวมาทำความเข้าใจเรื่องการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณากันก่อน การหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับ ก็คือต้องกระทำโดยเผยแพร่นะครับ โดยการสื่อโฆษณาอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไวนิลในสมัยก่อนนะครับ เป็นไวนิลเป็นใบปลิวเป็นอะไรต่างๆ แต่ปัจจุบันเนี่ยรวมถึงการโพสต์ข้อความทางสื่อโซเชียลอะไรต่างๆทำสื่อวิดีโออะไรต่างๆ ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาด้วยนะครับ และก็ถ้อยคำอย่างนั้นนะครับ ต้องทำให้เราได้รับความเสียหายอับอาย และที่สำคัญนะครับ ต้องมีบุคคลที่3รู้เห็น ไม่ใช่ว่ารู้เห็นกัน2คนนะครับซึ่งถ้าผมกับเขารู้เห็นกันแค่2คนแบบนี้นะครับอาจจะไม่เข้าการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับ ทีนี้นะครับมาถึงประเด็นของเราก็คือ โดนทักมาด่าทางแชทนะครับ แบบนี้นะครับ เราสามารถเอาผิดได้หรือไม่แค่ไหนยังไง ซึ่งในกรณีแบบนี้นะครับ การทักมาด่าทางแชทนะครับ เมื่อกี้ผมพูดเรื่องการหมิ่นประมาทโฆษณาไว้เพื่อนๆพอจะจับใจความได้ไหมก็คือ ต้องมีบุคคลที่3เข้ามารู้เห็นหรือว่าเกี่ยวข้องโดยตรงอะไรต่างๆนะครับซึ่งการทักมาด่าในแชทของเรานะครับแชทของเขากับแชทของเราเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวไม่สามารถมีบุคคลภายนอกรู้เห็นได้นะครับเราไม่สามารถอ้างได้ว่ามีบุคคลมาแอบดูอะไรต่างๆ แบบนั้นนะครับ และกรณีแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา และถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทธรรมดาได้ไหมครับหมิ่นประมาทธรรมดาก็คือ การที่ว่าเราไปด่าทอผู้อื่น หรือว่าเราไปนินทาผู้อื่น ต่อบุคคลอื่นนะครับ ต่อบุคคลที่3หรือว่าไปด่าเขานั่นแหละ แต่ว่าบริเวณดังกล่าว มีคนอื่นยืนอยู่ด้วย ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทนะครับต้องมีบุคคลที่3มาเกี่ยวข้องด้วยเสมอ ซึ่งเมื่อมันไม่เข้าในข้อหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา และมันไม่เข้าเรื่องการ หมิ่นประมาท ทีนี้นะครับ มันยังมีข้อกฎหมายอีกข้อหนึ่งถามว่าและอย่างนี้ถือเป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้าหรือไม่ เพราะว่าเป็นการทักแชทมาด่าเราโดยตรงเลยเนี่ย ถือว่าเป็นการดูหมิ่นหรือไม่ใช้คำหยาบคำด่าอะไรต่างๆนะครับ มาดูความหมายกันก่อน ดูหมิ่นซึ่งหน้าคืออะไร ดูหมิ่นซึ่งหน้าคือการดูถูกเหยียดหยามผู้อื่นนะครับ การสบประมาท การด่าทอซึ่งกระทำด้วยวาจาท่าทางกิริยาหรือท่าทางอะไรต่างๆ ฟักยูอะไรต่างๆ ถือว่าเป็นการดูหมิ่นแล้วนะครับ ทีนี้คำว่าด่าหรือว่าคำหยาบคายต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นการดูหมิ่นผู้อื่นนะครับ เช่นว่าอีหน้าหมา อีดอกทอง อีสัตว์ อีตอแหล อีเหี้ย อย่างนี้นะครับ เป็นต้นนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ และทีนี้นะครับ จุดไคลแม็กซ์ของมันก็คือซึ่งหน้าต้องดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้านะครับซึ่งหน้าก็คือต่อหน้าหรือไม่ต่อหน้าก็ได้แต่ได้กระทำต่อผู้ถูกดูหมิ่นซึ่งอยู่ตรงนั้นนะครับซึ่งเขาอยู่ในวิสัยที่ได้ยินหรืออาจจะได้ยินได้เช่นว่ายืนห่างกัน5 เมตร10 เมตรอะไรอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้าและต่อให้เขายืนหันหลังก็ไม่ถือว่าเป็นการดูหมิ่นซึ่งหลังนะครับถือว่าเป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้าอยู่ดีซึ่งมันจะมีฎีกาอยู่ฎีกาหนึ่งนะครับก็คือฎีกาที่ 3711/2557 นะครับ โจทก์ก็ฟ้องให้ลงโทษในฐานดูหมิ่นซึ่งหน้านะครับซึ่งขณะเกิดเหตุเนี่ย โจทก์กับจำเลยอยู่ไกลกันเลยครับคนละอำเภอคนละจังหวัดเลยแต่ว่ามีการโทรด่ากันทางโทรศัพท์นะครับกรณีแบบนี้นะครับศาลก็มองว่าไม่ถือเป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้านะครับเพราะเจตนารมณ์นะครับของกฎหมายในข้อนี้นะครับก็บอกว่าเพื่อเป็นการป้องกันเหตุร้ายที่อาจเข้าถึงตัวได้ทันทีนะครับเพราะถ้าเกิดมีการด่าทออะไรกันต่างๆอาจจะมีการทำร้ายกันได้นะครับกรณีโทรด่าก็ถือว่าไม่เป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้าเมื่อการโทรด่าไม่เป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้าการทักแชทด่าก็ไม่เป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้าเช่นกันนะครับแต่ผมเห็นว่านะครับตรงนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่าข้อกฎหมายนะครับเดี๋ยวนี้ยุคปัจจุบันเนี่ยมันน่าจะเปลี่ยนได้แล้วไม่ว่าจะเป็นการด่าทางโทรศัพท์หรือว่าเป็นการทักแชทมาด่านะครับแบบนี้นะครับถือว่า เป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้าได้นะผมว่านะในความคิดของผมนะครับเพราะว่าในยุคสมัยก่อนที่เขามีการเขียนข้อกฎหมายตรงนี้น่ะมันยังไม่มีโทรศัพท์มันยังไม่มีโลกโซเชียลอะไรต่างๆแต่ทั้งนี้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยดูเหมือนว่าการทักแชทมาด่าเนี่ยไม่สามารถเอาผิดได้เลยใช่ไหมเราจะทักแชทไปด่าใครก็ได้ใช่ไหมครับอย่างนั้นอ่ะไม่ใช่เสมอไปนะครับเมื่อมันไม่มีความผิดข้อพวกนี้ก็จริงนะครับแต่มันจะมีข้อกฎหมายอยู่ข้อหนึ่งก็คือ เรื่องการทำให้ผู้อื่นนะครับเดือดร้อนรำคาญเราสามารถเอาผิดในข้อนี้ได้นะครับถ้าเกิดมีคนทักแชทมาด่าเราเรารู้สึกว่าเรารำคาญทักแชทมาจีบทักแชทมาเหมือนพวกโรคจิตอะไรต่างๆนะครับเราไม่ต้องไปตอเยอะไรกับเขานะครับเราสามารถเอาผิดกับเขาเรื่องทำให้เราเดือดร้อนรำคาญตามมาตรา397ได้นะครับ ผู้ใดกระทำด้วยประการใดๆต่อผู้อื่นอันเป็นการรังแกข่มเหง คุกคามหรือกระทำให้ได้รับความอับอายหรือเดือดร้อนรำคาญนะครับแต่โทษน้อยมากมีแค่โทษปรับนะครับไม่เกิน 5,000 บาทแต่ถ้าเกิดว่าการกระทำดังกล่าวนะครับ เป็นการกระทำต่อหน้าธารกำนัลหรือว่าเป็นการกระทำที่ส่อไปเรื่องเพศอย่างนี้นะครับก็มีโทษจำคุกไม่เกิน1เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็พอจะเห็นกันแล้วนะครับว่ากฎหมายมันก็คุ้มครองอยู่แต่โอเคโทษมันอาจจะน้อยนิดนึงแต่ว่าข้อกฎหมายพวกนี้เรื่องการเดือดร้อนรำคาญต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะครับเพราะว่าโทษมันน้อยไปแจ้งความนะครับตำรวจสามารถปรับจบที่โรงพักได้เลยเพราะว่ามันมีแค่โทษปรับอย่างเดียวนะครับถ้าเข้าวรรคหนึ่งนะซึ่งแบบนั้นนะครับแต่ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยถูกต้องใช่ไหมครับเขาก็จะได้เลิกมาตอเยกับเราสักทีเลิกมาด่าเราสักทีแต่ถ้าเกิดเรามาจ้างทนายฟ้องที่ศาลอย่างนี้ครับโดนค่าทนายไป 10,000 20,000 อย่างเนี้ยท่านว่าคุ้มไหมไม่ให้เขามาสร้างความรำคาญกับเราอีกบางคนนะครับตอเยกันอยู่เป็นปีนะครับเป็นปีเป็น2ปีอย่างเนี้ยไม่รู้จะทำยังไงก็ลองปรึกษาทนายใกล้บ้านดูลองไปปรึกษาเจ้าหน้าที่ตำรวจใกล้ๆโรงพักดูแต่ถ้าเกิดไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ อาจจะยากสักนิดนึงอันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงนะครับผมใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือใครเคยโดนทักแชทด่าแล้วไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์ ระบายกันได้นะครับผมใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืม คอมเมนต์ขอบคุณกันสักนิดหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปครับผมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งช่องทนายปวีณกันเอาไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจทนายปวีณกันเอาไว้ด้วยครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ